อืมอืมเอาเอาโอเค
เจริญพรเจริญพร
เอา เอาก่อนอื่นขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ
ไปความเคารพครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณครับท่านเจ้าคุณครับผม
เออพระ
พระวิเทศ
พระวิเทศวัด
องค์นี้พระวิเทศ วัชรวิมล
สาธุ
องค์นี้ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราทรวิ
อืม เป็นบุญเป็นโอกาสที่ได้มาพบกัน
ครับ
ด้วยบุญด้วยวาสนา
ครับแล้วก็ โอกาสที่เราจะได้ ปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาในต่างประเทศมันน้อย
ครับ
แต่ว่าด้วยโอกาสอันน้อยเนี่ย ท่านเจ้าคุณ
อืม
แม้จะอยู่เมืองไทยแต่ใจ ท่านมาถึงที่นี่
อืม
นะเรียกว่าอะไรไม่สำคัญนะเท่ากับใจถึง
ใจถึงแล้วก็ถึงใจ
แล้วก็วันนี้มาถึงใจ
อืมอืม
นะใจถึงแล้วก็ถึงใจ
อืม
นะแล้วก็มาถึงวัดพุทธบารมี
อืม
เนเธอร์แลนด์ในวันนี้
ครับ
เพราะว่าวัดนี้ เป็นวัดที่ ผูกพัทธสีมา
เป็นวัดที่สอง
เป็นวัดที่สองของประเทศเนเธอร์แลนด์ที่
โอ้ โอ้
ได้ผูกพัทธสีมาโบสถ์หลังใหญ่
ครับ
โบสถ์หลังงาม
ครับ
จากโบสถ์ชาวคริสต์ในอดีต
ครับ
ปัจจุบันขีดเส้นมาเป็นโบสถ์ของชาวพุทธ
ครับ
โดยมีท่านอาจารย์พระครู ตั้ง
อืม
พระครูธรรมรัตน์กิจสุนทรเป็นเจ้าวาด
อืม
แล้วก็ดูแลที่นี่
ครับ
แล้วก็ท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์เชิดมาเป็นโบสถ์ไทย
ครับ สาธุ
จนก้าวเข้ามาสู่วันนี้ได้ ประกาศ
ครับ
ความเป็นวัดไทยอย่างสมบูรณ์
อืม
สามารถที่จะบวชกุลบุตรกุลธิดา ทั้งบวชเป็นแม่ชีทั้งบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์เณร
ครับ
ณสถานที่แห่งนี้เพราะว่าได้ผูกพัทธสีมา ถูกต้องตาม
ครับ
ธรรมวินัยไปที่เรียบร้อย
ครับครับ
นะวันนี้ก็พระเดชพระคุณได้เป็น ลูกนิมิตเจ้าภาพลูกนิมิตลูกเอกลูกใหญ่ที่อยู่ในเรียกว่าลูกสะดือโบสถ์
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นคุณญาติ คุณโยมปริยาซึ่งเป็นเจ้าของเพจ SuwannaphoomShow
อืม
จึงได้ ขออนุญาตได้สอบถามพระเดชพระคุณว่า มีความรู้สึกยังไงที่ได้มาร่วมงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตและเป็นเจ้าภาพ ลูกนิมิตกับ
โอ้
วัดท่านอาจารย์ตังในวันนี้ครับ
โอ้โอ้ครับถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านท่านเจ้าคุณ
ครับ
ป้ายแดงเนาะ
ครับผม
โอ้ดีใจที่ได้มาแอบสีเพราะมีแสงหน่อย
ครับ
นะเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นครั้งที่สองในการฝังลูกนิมิต
ครับผม
แล้ววัดนี้อีกวัดหนึ่งนะซึ่งสองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ววัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมพระเดชพระคุณก็มาเป็นประธานใหญ่ให้ด้วย
ครับ แล้วคราวนี้ เออและคราวนี้ก็ยังได้มีโอกาสอีก
ครับผมคือโอกาสไม่ใช่ว่า
เออ
ไม่ว่าอยู่ๆมันวิ่งมาหาหรอกแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่ แสวงหาโอกาส
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็
การแสวงหาโอกาสที่จะมาทำนี่แหละมันสำคัญ
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทิ้งไม่ได้คือคุณสนอและคุณมาลินี
เป็นยังไงครับ
ธรรมสถานซึ่งก็ได้เป็น ประธาน
ครับ
เราได้อัญเชิญนิมนต์มา
อ่า อ่า
ก็ถือว่าได้มาเยี่ยมกัน
เรียกว่าเรียกว่า ขาดเธอไม่ได้
วันใดวันไหนขาดเธอแล้วก็จะรู้สึก
<laughs>
แต่วันนี้รู้สึกว่าได้มาพบบุญบารมีได้มาพบกับท่านเจ้าคุณ
ครับผม
หรือว่าบุญนี้ติดตามส่งผล
ครับผม
ตั้งแต่ประถมจนมาบัดนี้ที่เรารู้จักกันก็
ครับผม ครับ ครับผม
มีความหนักแน่นในพระรัตนตรัย
ครับผม
มีความรักษาไว้ซึ่งพระธรรมวินัยซึ่งมาต่างแดน
อืม
ถือว่า เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทรงด้วยปัญญาที่จะนำศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้เข้าไป
ครับ
ศึกษาข้อวัดข้อปฏิบัติ ธรรมวินัย ก็ดีใจที่เห็นท่านมาสร้างบารมี
แล้วก็ที่สำคัญคือมาวัดพุทธบารมี
ครับสำคัญมาก
ครับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์คุณมีความรู้สึกเป็นยังไงครับวันนี้ครับในการไทยมา
โอ้ดีใจมาก
ครับ
โดยเฉพาะมีมีมีไกด์เป็นเจ้าเจ้าคุณนะ วันนี้ไกด์เป็นเจ้าคุณได้บรรยาย
<laughs> พอดี เอ่อเอ่อเหมือนกับว่า เอ่อเมื่อมาเข้ามาแล้วเหมือนกับ
อบอุ่นครับอบอุ่นเหมือนเหมือนว่าได้มาเจอพี่น้องแล้วอบอุ่น
อบอุ่น ครับผมอบอุ่น ครับผมแล้วก็ได้ได้เข้าไป
อ่า
ในกลุ่มคณะสงฆ์หมู่ใหญ่
ครับ
ซึ่งมีครูบาอาจารย์ที่คอยต้อนรับดูแล
อืม อ่า แล้วก็เห็น
ญาติโยมก็อบอุ่น
เห็นญาติโยมสาธุชน
ครับมามาพร้อมเพรียงกัน
พวกเราทั้งหลาย
มาพร้อมเพรียงกัน
ได้มีน้ำใจ
ครับผม
เสียสละเวลาสนับสนุน
ครับ
แล้วก็ประคับประคองพวกเราที่มาอยู่ที่นี่ลำบาก
แม้จะอยู่ต่างประเทศแต่ญาติโยมไม่เคย
เออ
ไม่เคยขาดวัด
ใช่ นี่คือความเป็นชาวพุทธ
อยู่ห่างประเทศไทยแต่ไม่เคยห่างวัดไทย
น่านน่านน่านอืมเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะ
ครับผม
เออหลวงพ่อไม่มีอะไรก็ดีใจ
มีแต่ความมีแต่ความ
อืม
ยินดีปรีดา
แล้วก็ขออนุโม
ในการที่เห็นวัดไทยเนาะเห็นวัดไทยในก้าวหน้าเห็นวัดไทยก้าวไปข้างหน้าเห็นวัดไทยเจริญรุ่งเรืองเพื่อที่จะดูแลผู้คนชาวพุทธได้ครับผมอาจารย์
ใช่ อ่า อืมอืมแล้วที่ อืมอืม แต่ที่สำคัญที่สุดนี้เห็นชาวพุทธชาวไทยเราไม่ทิ้งวัด ให้การสนับสนุน อย่างดี
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อ่าจนมีวันนี้อาศัยศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มีจิตศรัทธา ต่างบ้านต่างเมืองมานี่มาสร้างได้ไม่ธรรมดานะ อืมนะ
อืม
ก็คงจะแค่นี้แหละเนาะ
อืม
เออก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก จงตามปกป้องคุ้มครองรักษาพวกเราท่านทั้งหลาย ให้พ้นจากภัยพิบัติอันตรายทั้งหลายทั้งปวง หากแม้นคิดสิ่งหนึ่งทำสิ่งใดที่ไม่ผิดต่อทางโลกทางธรรมและไซ ก็ขออิทธผลบุญที่พวกเราท่านทั้งหลายได้สร้างสมอบรมมาดีแล้วนี่จงก่อเกิดเป็นพระเป็นภวะปัจจัย ส่งผลให้พวกเราท่านทั้งหลาย คิดสิ่งหนึ่งทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จแล้วก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้อยู่ใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาด้วยความสุขสงบร่มเย็นขอให้มีอายุวรรณะสุขะภระปฏิภาณ ธนสารสมบัติสำเร็จผลในสิ่งที่ตนได้พึงปรารถนาแล้ว จงทุกท่านทุกคนก็ขอถวายความเคารพนะ
ครับครับอาจารย์เจ้าคุณครับ
โนสาธุ แขกผู้มาเยือนที่ไม่รู้จะพูดอะไรหรอกเอา